สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า หลังจากที่พวกเราเนี่ยเคยทำ reaction เพลงไทยที่ศิลปินเกาหลีได้ร้อง แล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าถ้าพี่ทำแล้วนะคะ พี่ต้องอย่าลืมทำวงนี้เพลงนี้ พี่ต้องฟังห้ามพลาด ASTRO
เขาบอกติด top rank ของศิลปินเกาหลีที่ร้องเพลงไทย
ชัดมาก ซึ่งเพลงที่น้องๆร้องอะชื่อเพลงว่า
คืนที่ดาวเต็มฟ้า
ทุกคน
จินตนาการเป็นหน้าเธอ
ละเมอไปไกล
ช่องอะไรวะ
รู้เลยว่าเติบโตมาด้วยเพลงนี้จริง
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราเติบโตมากับคืนที่ดาวเต็มฟ้าเวอร์ชั่นของน้องเจ้านายหรือเปล่า ไม่ใช่จ้ะเราไปไกลกว่านั้น
ๆปาโมดวิเลปนา
original version ไปเลยจ้า
ใช่ ก็ประมาณป .6 ม .1
จริง
ประมาณนั้นเลย
เออเด็กๆอยู่
ป .6 ป
แบบ
.5 ป .6 ม .1 ประมาณเนี้ย
ไม่
ก็เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
เพิ่งผ่านมาไม่นานเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ละอายใจไหมอะนักเรียนดูคลิปนะ
เงียบหนึ่ง
ใครพูดคะ เอาล่ะ อยากฟังแล้วใช่
ไปดูกันดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
มา
คาดหวังเลยนะเนี่ย
คาดหวังได้อะมุกเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ย
แบงคอก2016อ่ะ
โอ้โห2016เลยเหรอ
โห 2016
กี่เลย4 ปี
4 ปี
อ๋อ นี่ first season showcase
เหมือนที่เขาเหมือนเขาคงมาไทย
ครั้งแรกปะ
ประมาณนั้นเลย
โหนานอยู่นะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เลยให้ใจ ข้างตัวเองทุกที
โอ้ยขนลุก
ชัดจริงหูหล่อมาก
เธออยู่
โอ้ยน่ารักจังเลย
ชัด
ชัดจังเลยอ่ะ
แม้วันนี้
อุ้ย
จะยังไม่มีวันนั้น
อันนี้ชัดมาก
โอ้
อันนี้จำชื่อ
อันนี้คือ
ไม่ได้อะ
เฝ้า
น้องชื่ออะไรอะ Rocky ไม่ใช่ หรือว่าใช่หรือไม่ใช่
เพราะคำว่ารัก
โอ้โห
เขาตั้งใจร้องเนาะแบบ
ในใจฉันไม่มีที่
โอ้ยเขาร้องเขาตั้งใจร้องมากเลย
ไทยว่ากเลยอ่ะ มา
อ้าวคุณริน
อุ้ย
เธอแล้วรู้และเข้าใจ
โอ้โห
มีใคร
โอ้น่ารักจังเลย MoonBin
อ้าวไป
ที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ
เป็นบ้า
โอ้ย
อ่ะ
น้องชัดมากเลย
เออน่ารักมากเลย
ดาวเป็นดาวเลยนะ
สดใสนะเป็นดังใจเธอหรือเปล่า
เฮ้ยบอกนี่ไงวงดาวเขา
เนี่ยน้องคนนี้ก็ร้อง
Rocky หรือเปล่า
ไม่ไม่แน่ใจว่าแบบ
ไม่แน่ใจว่าแต่อันนี้เราชอบมากชัดมาก
ชัดจริงอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่เออ
คนนี้ Rocky เหรอ
ใช่คิดว่าคนนี้น่าจะเป็นน้อง
อีกคนซีเจซัมบิงไหม
จะอย่างใช่ โอ้ย
นี่คือแบบว่า
เฮ้ยไม่มีเนื้อด้วยนะ
เขาเอาแบบ original
นี่มีนี่ข้างหลังโอ้ MoonBin
ความสายตามองก็
ชอบแบบพลังน้องมากเลยอ่ะ
เขาคล่องปากมากเลยเนาะ
ผ่านการซ้อมอ่ะ
ร้องเข้าปาก
คนไทยหรือเปล่า
คนนี้ร้องแบบ
คนเนี้ยชัดจริง
คนนี้ชัดมาก
ชัดหลับตาคือไม่รู้ว่าคนเกาหลี
โอ้ยร้อง
โอ๊ย
เอ็นดูเนาะ
โอ้ยชัด
โอ้โหแบบคือแบบ โอ้ my god
เออนี่คือแบบว่า original version มากอะ
The best คนนี้
คนนี้ต้องให้
ฉันให้คนนี้
ชัดแบบเสียงชัดมาก
อุ้ย
โอ้ยMoonBin
MoonBin ดีจังเลย
น่ารัก MoonBin โอ้ย
ชัดมาก
ชัดมาก ไม่ไหวแล้วเขิน
ฉันขนลุกอ่ะ
ฉันตกใจเลยอ่ะ ไม่เคยฟังมาก่อน
ชัดจริง ส่งคำร่ำลือ
สมมาให้แบบเป็นติด top rank ของความชัด
เออเออเออชัดแบบ
เราเห็นมีคนบอกว่า ถ้าจัดอันดับเพลงศิลปินเกาหลีที่ร้องเพลงไทย ASTRO คืออันดับหนึ่งทุกโพลทุกโพล
ไม่แปลกใจเลยอ่ะ
เออชัดแบบ
ถ้าเกิดหลับตาคือคนไทย
ใช่ใช่ควบคำรอเรือยังชัดเลยค่ะ
มีความแบบ
มาใส่ใจคือแบบดาว
ใจแบบ
รู้เลยว่าผ่านการซ้อมอย่างหนักหน่วงมาก
ต้องแบบท่องเลยอ่ะเราว่าต้อง
ถึงแม้จะมีไอจอเนื้อตรงนั้นแต่เตยว่าน้องไม่ได้แบบเหมือน
ไม่ได้
ใช่ใช่บอกน้องน้องจำเนื้อได้
จำได้แล้วว่า
แล้วแบบมันคล่องปากแบบมันดูเข้าปากเขามากเลยอะจากการที่เขาแบบพอกล้อง
เลยอะ
close ใกล้ๆอ่ะแล้วมันเห็นว่าการขยับปากเขาว่ามันชัดมาก ดูจากปาก
น้องดู ร้องด้วยความมั่นใจมากๆ
ใช่มั่นใจ
แบบมันซ้อมมาดีอ่ะ
นึกว่าแบบร้องจริงแต่ว่า lip sync แต่เมื่อกี้ลองแบบ เอ้ยไม่ใช่ว่ะสดแบบ
สด
เฮ้ยแล้วพอได้ฟังน้องร้องเป็นภาษาไทยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเนื้อเสียงของเขาอ่ะมันมีความแข็งแรงหรือว่าแบบมันมี power ขนาดไหนอย่าง MoonBin เมื่อกี้คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยน้องสามารถร้องแบบ น้องเป็นแบบดีโวดีวาได้เลยอะนึกออกไหมสำหรับเรานะ
อีท่อนเสียงหลบอันนั้นก็คือ
ใช่ใช่
เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
ใช่ คือบอกแล้วว่าเหมือนกับ เอามาจาก original จริง ๆ คือ
ใช่
คุณปราโมทเขาร้องแบบ
มันคือเวอร์ชั่นพี่ปาโมดจริง ๆ เว้ย
มีหลบมีท่อนอะไรแบบเนี้ยคือ
ใช่
เฮ้ยมัน
นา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 
เออใช่ อันนี้ใช่
ใช่
นานา
เอ็นดูอ่ะประทับใจมากเลย
คล้ายอยู่นะคล้ายต้นฉบับเลย
ใช่ใช่แล้ว
เรารู้สึกว่าเหมือนใช้คีย์ต้นฉบับเลย
ใช่
ใช่ใช้คีย์ต้นฉบับ
ลองได้เลยอะไรเงี้ยพี่ปาโมดเลยอ่ะ
ดีมากแล้วน้องทั้ง6คนคือ shine ในท่อนของตัวเองมากๆแล้วรับทำหน้าที่รับผิดชอบท่อนของตัวเองได้เป็นอย่างดีอะ
จริง
น้องแบบเปล่งออกมาเต็มเสียงแบบด้วยความมั่นใจมากๆเราแบบคือแฟนคลับน่าจะแบบซาบซึ้ง
ซาบซึ้ง
ด้วยความที่เราคิดเองว่าน้องเลือกเพลงนี้หนึ่งความหมายด้วยสองมันก็ sync ด้วยทั้งชื่อเพลงทั้งคำที่อยู่ในเพลงเนาะมันก็ sync กับแบบความเป็นวงความเป็นด้อมเขาอะ
มีความแบบดาว
ดาวอะไรอย่างเงี้ยเออคือน่ารักอะ
ชื่นชมแบบทีมงานที่แบบ
จริง
ประสานงานหรือว่าเลือกอะเรารู้สึกว่า
ถูก
ใช่เลือกเพลงเนาะ
มันแบบเฮ้ยมัน perfect match มากกับตัวของแบบศิลปินเองกับเนื้อหาของแบบเพลงคืนที่ดาวเต็ม
มันก็มีความแบบคิดถึงมันสื่อถึงความคิดถึงกันได้อยู่เนาะ
จริง ใช่เอาว่ามันน่าจะผ่านกระบวนการคิดแล้วก็แชร์ไอเดียร่วมกันว่า showcase แรกในไทยอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนคลับ
ยังไง
ด้วยเพลงไทยสักเพลงอยากจะร้องเพลงประมาณไหน
ก็เพลงให้มันสื่อถึง
ใช่แล้วทีมงานไทยคงแบบเอาแบบนี้เพลงนี้มาอะไรอย่างนี้
แล้วเพลงมันความหมายดีแล้วน้อง
น่ารักอะ
แต่ว่าแบบ
คนที่ฟังสด
ไม่ได้ร้องง่ายเลยนะแต่ว่าเพลงเนี้ย
โอ้ยากนะ มีท่อนเสียงเหินเสียงหลบเสียงอะไรคือแบบ
ความคุณปาโมทก็คือเสียงดี
พี่คือเพลงเอาตรงๆคือละเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ดังมาก
ดัง
ดังมาก
เนี่ยทุกวันเนี้ยคือไม่ได้ฟังมานานมากแต่ร้องได้แบบเหมือนเพิ่งฟังเลยอะมันจำได้
ก็เพลงมันเพิ่ง
ผ่านมา 3 ปี
ผ่าน เออ
ใช่
ใช่
ไม่นานอะไรขนาดนั้นเราทุกคน
ยังอีกยังอีก
โอ้ประทับใจอ่ะดีใจมากเลยที่ได้ดู
ใช่ดีใจที่ได้ดู
อยากดูอีกรอบเลยอ่ะเรารู้สึกว่ามันน่ารักมาก
แล้วมันเขินมาดูแล้วมันเขินนะเหมือนแบบมีแฟน
เราไปอยู่ในนั้นอะ
เหมือนมีคนมาร้องเพลงจีบอะไรเงี้ย
เดี๋ยวรอบที่สองเดี๋ยวจะดูแล้วจะหลับตา
ใช่จะ
คนไทยเลยอ่ะ
น้องคนนั้นที่เราบอกว่าเราให้เขาเป็นแบบที่สุด
คือไม่รู้ว่าแบบ
ชื่ออะไรอ่ะ
หรือ CJ ไหมถ้าจะเตยจำไม่ผิดอะไร
ใช่ใช่คือ
น่าจะเป็น
เรายังจำได้ไม่หมด
ใช่ใช่จะพยายามอีก
ฝากด้วย คนดีมาเมนบอกได้เลยนะ
AROHA มาบอกหน่อย
ใช่มาคอมเมนต์แบบบอกพวกเราได้เลย
ได้เลย
เนาะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ
เหมือนที่เราชอบอันนี้เราประทับใจมาก
ประทับใจมากประทับใจมาก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงแบบ 5.4 ล้านวิว
ใช่
สมมงสมมง
โอเคครับ ผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ครับ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเราเหมือนเดิมอีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 5 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนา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 
นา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 
ใช่เลยอ่ะ